ใช่
เหมือนพี่เป็นผัวสำรองเงี้ยเหรอ
เราก็แค่ <laughs> พี่ก็แค่บอกว่าพี่ก็เรียกหนูน้องสาวไงใช่แล้วแบบ
เรียกหนูน้องสาวแต่จริงๆแล้วพี่เป็นผัวหนู
เวลาอยู่หน้าเขาก็เรียกน้องสาวไงเออแล้วแบบเราอยู่ด้วยกันก็ที่รักแอบแซบไงคือแอบแซบ
เออ หนูไปอยู่ดับเบิลเฮดแต่พี่แหละโขละวันที่หนูค่ายบอลน่ะหนูค่ายหลงเปาเผื่อพี่ด้วยได้ไหม เห็นปะ
เออใช่ใช่ปะเราก็ทำแอบทำดีกับมันแล้วค่อยฆ่ามันทีหลัง
หนูก็แอบปาดคอมัน ใช่ วันที่มันไว้ใจหนูที่สุดคือวันนั้นแหละ วันที่หนูต้องฆ่ามัน
เราต้องทำดีกับมันไว้พี่
ใช่ต้องทำดีกับมันไว้ต้องยอมทุกอย่างก่อน
แล้วสรุปเมื่อไหรพี่จะเป็นม้าหนู
นี่สภาพอย่างพี่เนี่ยดูแลตัวเองยังไม่ได้หนูจะเอาพี่เป็นม้าหนูได้อะไร
พี่ดูแลหนูได้เมื่อกี้พี่ยังคุยกับบางบอลได้อยู่เลย
ก็แค่คุยกับมันไง
เออคิดว่าพี่ปกป้องหนูได้
ก็ปกติ โอ้ พี่จะทำเป็นหน้าที่เอาพี่แบบเออเห็นหนูน่าสงสารพี่ก็เลยช่วยนี่แหละพี่ช่วยด้วยความเต็มใจไม่ได้อยากจะแบบช่วยเพื่อเป็นม้าหนูเป็นป้าหนูหรอ แต่ถ้าหนูไม่อยากปรึกษาอะไรหนูก็ปรึกษาพี่ได้
เฮ้ยแล้วหนูเป็นเมียพี่
ยินดี ไม่คิดตังค์ฮะ
ได้ได้ไหมเป็นเมียได้ปะ
และบัตเตอร์ไฟล่ะ
ไม่เป็นไรแบบ สองคนไม่เป็นไรหรอก
สองเวลาอย่างนี้เหรอ
ใช่
เหมือนพี่เป็นผัวสำรองอย่างนี้เหรอ
เราก็แค่ <laughs> พี่ก็แค่บอกว่าพี่ก็เรียกหนูน้องสาวไง ใช่แล้วแบบ
เรียกหนูน้องสาวแต่จริงๆแล้วพี่เป็นผัวหนู
เวลาอยู่หน้าเขาก็เรียกน้องสาวไงเออแล้วแบบเราอยู่ด้วยกันก็ที่รัก
เออ โอ้โหชีวิต นี่พี่ต้องทำอะไรแบบนั้นจริงๆเหรอ อะเพื่อนหนูคนเดียวเนี่ย นี่พี่ต้องเป็นยอมเป็นยอมเป็นเป็นเป็นผัวของหนูเนี่ยเหรอ ฮะ พี่ถามตรงๆเถอะ อืม
แอบแซบไงคือแอบแซบ
แซบด้วย sometimes เวลาเวลา feeling lonely อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ชีวิต
พูดเล่นพูดเล่นหนูพูดเล่น หนูแค่ถามมาเสือเผื่อแบบพี่ยินดีที่จะดูแลหนูอ่ะ
พี่ก็อยากให้หนูพี่ก็อยากให้หนูมีมีครอบครัวนะมีมีมีป้ามีม้าคอยดูแลนะ
เพราะว่าหนูก็อยู่ตัวคนเดียวอะหนูไม่มีใครเลยพี่รู้ไหมถ้าแบบหนูไม่มีแบบ
เอางี้ไหมล่ะหนูไปบอกกับฟ้าใจให้ได้ไหมล่ะให้รับหนู ถ้าฟ้าใจอนุมัติอะพี่ยินดีเลย
ได้เขาคือคนไหนอ่ะ หนูจะสึกผู้ชายไปล่อเขา
เขาชื่อฟ้าใจชิยาโบ
อะไรนะ
เขาชื่อฟ้าใจชิยาโบ จะไปรอดได้ไง ไอ้ไอ้ลูกลูกของอัวนะก็เป็น แฟนกับไอ้ไอ้หลงเปานั่นไง แม่งไปแอบมีไปแอบไปแอบไอ้หลงไปไอ้ไอ้ไอ้ผมดำๆอ่ะหัวดำๆอ่ะที่อยู่ข้างหลังไอ้บอลอ่ะที่มาทำร้ายหนูอ่ะ
หลงเปาคือใครอ่ะ อ๋อ
แล้วเออแล้วพี่ได้ไหมล่ะเอาไหมล่ะหนูไปอยู่ดับเบิลเฮด แต่พี่แหละโขละ วันที่หนูค่ายบอลอ่ะหนูค่ายหลงเปาเผื่อพี่ด้วยได้ไหมล่ะ ถ้ามันหายไปลูกพี่คงมีความสุขมากกว่านี้
จริงเหรอได้
คงได้ดีมากกว่านี้ ถือเป็นแผน
หนูทำให้ไอ้บางมันมันตายใจพี่
แต่หนูอ่ะเป็นแผนก่อนหนูอ่ะมาเป็นลูกพี่ก่อนโดยไปผ่านฟ้าใจก่อนแล้วพี่ก็จะไปฝากหนูอ่ะที่เป็นลูกอ่ะเข้าดัมเบิลเฮดโอเคป่ะ แล้วหนูอ่ะ
ได้ได้ได้
ไปฆ่ามัน
นี่คือแผนการ
สุดท้าย นี่คือแผนการของเรารู้กันแค่นี้ไม่มีใครรู้แล้ว
มีใครไม่มีแล้วมีสี่คน
จริงๆถ้าไอไออีตัวไหนมันรู้แสดงว่า มัน snipe แค่นั้นพอ
<laughs> โอเค <laughs> เลยหรือคือสไนป์
ใช่เพราะตรงนี้เราอยู่กันแค่สี่คน
อ่ะโอเคโอเค นั่น
ตอนแผนเป็นไง สุดยอด
พี่ว่าหนูควรไปเล่นแกนหนูควรเป็นร่างไหนดีอ่ะ
แต่หนูเลย แต่พี่ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยไอบอลอ่ะมันชอบ เชื่อพี่เถอะ
เออจริง
ลึกๆแล้วอ่ะมันแอบชอบหนูอยู่มันหิวหนูจะตาย
พี่อันนี้หนูก็คิดพี่เพราะว่าตอนนี้ที่หนูเป็นร่างสมพงษ์อ่ะมันไม่อะไรกับหนูเลย
ถูก ใช่มันหิวหนูแบบหิวไม่รู้จะหิวยังไงแล้วแต่แค่มันติดที่ไอ้มิสเตอร์ไฟ
เพราะว่าตอนที่แบบก่อนที่มิสเตอร์บัตเตอร์ฟลายถ่ายรูปลงทวิตเตอร์มันก็ยังคุยกับหนูแต่พอเขาถ่ายปุ๊บมันแกล้งทำเป็นต่อยพี่
เห็นไหมเห็นไหมล่ะมันหิวมันอยากมันอยากหวานเจี๊ยบกับหนู มันจะอีโซเกหนู
จริง
เชื่อพี่อะหนูจะเอาตัวเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนได้
แล้วถ้าวันหนึ่งไดมอนด์เฮมี story กับพี่ล่ะกับ เจ เค ล่ะ
ไม่เป็นไรแล้วก็ทำตามหน้าที่ไป
โอเค
Don't worry พี่แยกแยะได้อยู่แล้ว โอเคไหมตามนี้
ได้
ภารกิจแรกหนูไปบอกไปว่าขอเป็นลูก ให้กับฟ้าใจ
แล้วเขาจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
พี่ว่า นั่นสิเขาอยู่ที่ไหนนะ พี่ก็ยังไม่รู้เลย
แล้วเอาพี่ไม่มีเบอร์เขาเลย
เชื่อพี่ มีพี่มีเบอร์
ไม่มีไม่มีคุยให้หนูก่อนเลยเหรอ
แล้วหนูจะโทรไปอยู่ดีโทรไปได้เหรอ
โทรไปเลยแล้วแบบว่า
พี่อะอยากคุยให้หนูนะแต่เขาว่าปฏิเสธพี่ได้นอนแล้ว ลูกเลิฟถ้าแบบป้าอยากมีลูกเพิ่มเงี้ยป้าเขาจะไม่เอาเขาตัดสายเขาจะไม่คุย แต่ถ้าหนูไปแสดง
แบบว่าคนนี้คนนี้แบบเป็นได้ทั้งเขาอายุเท่าไหร่นะ
ใครคนไหนพาใจอะเหรอเป็นคนกลาง
สบายใจอะไรนั่นน่ะใช่
เป็นพี่คนกลาง
ฮะ แล้วเขาอายุเท่าไหร่อ่ะตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่วะสิบสิบสิบแปดสิบเก้าโอ้หนูก็
อายุ ประมาณยี่สิบ
หนูก็เป็นน้องเขาใช่ไหม เพราะว่ามีมีน้องคนนึงเขาเขาแบบเป็นได้ทั้งน้องชายและน้องสาวของหนูเลย
ใช่ผมเป็นน้องเขา
ถ้าหนูแบบโดนรังแกเขาก็สามารถเป็นน้องชายที่ปกป้องหนูได้
แต่เขาอยากได้คนเป็นที่ปรึกษาดิ
ได้นะปรึกษาให้ได้
แค่คนที่ดูแลได้อะเออ
นี่ไงก็เป็นร่างชายไปดูแลเขาร่างหญิงก็ดูแลได้ให้ปรึกษาได้นี่ไง แต่พี่ต้องเป็นแม่หนูนะ
โอเค
ใช่
ให้พี่เป็นอะไรก็ได้หมดอ่ะ เออหนูไปบอกเขาก็ได้ว่าไม่ให้เป็นป้าแต่ให้เป็นม้าของหนู โอเคไหม
หนูจะมีเบอร์เขาไหม
หนูหนูเอาเป็นเบอร์เขาไว้ได้ไหม
พี่ให้หนูโทรเลยเหรอ
แล้วแบบว่า เขาชื่อ
ร้านนี้เขาเขาอยู่ในเมืองไหมเนี่ย
โอเค หกสามศูนย์แปดสองแปดเมมไว้ก่อนหกสามศูนย์แปดสองแปดเดี๋ยวพี่บอกเขาเองเดี๋ยวพี่เกริ่นเขาให้ ใครมันโทรมาวะ ไม่มี
หกสามศูนย์แปดสองแปดเหรอ
หกสามศูนย์แปดสองแปด
โอเค
ใช่ เดี๋ยวปะ
ไม่เป็นไรนะหนูเมมว่าตะเล็ก
หนูรับเรื่องแล้วนะ โอเคปะ
งั้นหนูต้องโทรเลยไหมเนี่ย
อ่ะไม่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 อยู่น่าจะไม่อยู่หนูโทรไปก็เท่านั้น
โอเค
เอ้ย สามสองเจ็ดสี่สามหกใครวะ ฮัลโหล ใครเนี่ย อะไร อะไรกูมีภากูมีภารกิจอีกเยอะเลยเซิร์ฟคือคืนเนี้ย ค่ำคืนนี้แล้วกูลงโกโปรไปกูก็ยังมีภารกิจอีกเยอะเลย
โซนโฟ
เอ่อขุดเจาะพี่เป็นนักขุดเจาะน้ำมันพี่ต้องไป ไปขุดเจาะน้ำมันอีกหลายที่เลย
โซนโฟ ชุดฉลาม สไลด์เตะ อยู่บนกรง
โอเคไหมหนูก็ลองหว่านล้อมมันหลอหว่านล้อมหว่านล้อมลูกสาวพี่แล้วกัน พยายามพูดยังไงก็ได้ว่า ว่า เจตจำนงหนูเข้ามาเป็นลูกเป็นให้พี่เป็นม้าเนี่ยเพราะอะไร พูดไปตรงๆเลยก็ได้ตามความรู้สึกจริงๆของหนูอะโอเคปะเขาจะได้รู้สึกว่าหนูรู้สึกอย่างนั้นจริง
โอเค
ๆโอเค นั่นแหละพวกพี่อะชอบคนจริงใจห้ามโกหกเลยนะ
เจตจำนง โอเค
ห้ามโกหกเด็ดขาดเลยนะโอเค
เจตจำนงหนูก็คือ
แต่แค่
หนูต้องการมาเป็นลูกพี่เพื่อจะไม่กำจัดพี่ไงเพราะว่าจริงๆหนูดีลกับบางบอลมา
ใช่ อะ
ไม่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อะ อันนี้ซ้อนในซ้อนในซ้อนอีกเหรออันนี้จะมีซ้อนอีกเหรอ
หนูพูดเล่น พูดเล่น พูดเล่น
งั้นหนูฆ่าพี่ตั้งแต่ตอนนี้เลยไหนๆกูก็ไม่มีอะไรลาละ
พูดเล่นหนูพูดเล่นหนูพูดเล่น หนูก็จริงใจกับพี่ตลอดนั่นแหละ
โอเคนะ โอเคไหม โอเคไหมโอเคตามนี้
หนูเห็นพี่เป็นคนที่ใจดีแล้วแบบดูแลได้ ถึงแบบเรายังเพิ่งรู้จักกันแต่พี่ก็แบบรู้เข้าใจถึงแบบเราเพิ่งรู้จักโอเคหนูจะรีบให้มิสเตอร์บัตเตอร์ไฟขึ้นอาวุธให้หนูเลยแล้วหนูจะดูแลทั้งเขาและพี่
ได้ดูแลพี่ด้วย ตอนเนี้ย ดูแลพี่ด้วย โอเค ได้โอเคดีมาก
เพราะว่าพี่คือผัวหนู คือม้าหนู
โอเคใช่ เฮ้ย ตัดผิดตลอดแม่งแต่เขาเข้าใจกันผิดอีก
พี่แต่ถ้าหนูเข้าไปแก๊งอยู่แก๊งมาบอลถ้ามันจะจบโลกหนูเหรอ มันคือหัวแก๊งเลยนะ
เออว่ะเออว่ะ เออว่ะ
มันคือหัวแก๊งหนูเลยนะ
อืมมีแก๊งไหนที่เหมาะกับหนูอีกปะวะ อืมพี่คิดก่อนนะ เอ้ยหนูก็เหมาะกับอินเวดเหมือนกันนะเนี่ย แต่เขาน่าไม่รับคนนั่งสล็อตเต็ม อืม
ฮิโรชิเหรอ
โอ้สู้ไม่ไหวฮิโรชิสู้ดัมเบิลเฮดไม่ไหวหรอก
โอเค คอฟฟี่แก๊ง
แอล จี อาร์ ไหม แอลจีอาร์
ไอเจียคือ
ไหม
พี เอช เอ ไง
เออหนูรู้จักพฤษภาไหมล่ะพฤษภาในอนาคตประมาณอีกสัก
ไม่รู้จัก
ปีนึงอะข้างหน้าอาจจะสู้ในประเทศได้นะ
หนูหนูยังเรียกชื่อเขาเป็นพฤกษาอยู่เลย
โอเค
เอซไงเอซ
เอ้ย
เอซไหม ไป เจเค
เอ้ย
จบแล้ว
โอเค เจ เค สภาพเนี่ยดูดิยังถอดเสื้อเดินกันอยู่เลยนี่
ใช่หนูพร้อมสู้ไปกับเจ
แล้วอยู่เจ
เค เพื่อฆ่าบังบอล
เอ้ยอย่าเลย
เพราะว่า ดีต้องโทรถาม ตี
ไม่หนูต้องเอางี้ไม่หนูอยู่ดับเบิลเฮดถูกต้องแล้วแต่หนูต้องครองใจคนในดับเบิลเฮดให้ได้ให้หมด
หนูต้องทำไงอ่ะฉันต้องฆ่า
เพื่อให้คนดับเบิลเฮดเห็นเห็นพ้องเดียวกับหนูแล้วก็ล้มบางบอลแค่นั้นเอง เรื่องจบโลจบ
ถ้า
happy ending
ฮัลโหล ถ้าถ้าหนูจะเข้าไดมอนด์เฮดนี่เข้าได้ไหมอ่ะ อาวุธเหรอ เวลา เงินแก๊งต้องต้องส่งเดือนละเท่าไหร่อ่ะ ต่อเดือนสองล้านเดือนละสองล้านสามแล้วสัปดาห์หนึ่งอ่ะ skill คืออะไรอ่ะ อืมหนูก็เป็นถ้าหนูบ้าฟาร์มจริงหนูก็ฟาร์มหนัก จริง แต่หนูจะจะจะฟาร์ม แต่แต่แต่หนูแต่หนูกลัวเปื่อยอะ กลัวฟาร์มแล้วมันเปื่อย ใช่ ใช่ มันไม่ใช่แค่หนูเปื่อยไง ถ้าหนูไปคนเดียวหนูยอมได้ คือมันต้องถ้าเราต้องดันอาวุธเท่าไหร่อะเงินประมาณเท่าไหร่
อืม ไปหนึ่งพี่เซิร์ชทำอะไรวะ
งั้นว่าเป็นพี่ชายมึง
โอเค ได้
อืม
ผมต้อง เป็น
เขาสามารถดูแล
สวัสดี
น้องเล็ก
มึงได้ด้วยไอ้ต้มอืด
น้อง น้องพี่ดูแลน้องได้นะเว้ย
อ่ะโอเคเอามาเลย
เมื่อพี่จะพี่ผู้ชายอ่ะโอเคปะ
สองหนึ่งสองหนึ่งศูนย์โอนมา
โอ้โห ในอย่างงี้ตังค์ไม่มีเหมือนกัน
เอ้า ดูแลได้ก็ต้องดูแลได้ดีสองหนึ่งศูนย์
เอาไม่มีอ่ะ เอาอย่างอื่นได้ไหมมันข้าวอะไรเงี้ย
โอ้ข้าวเบื่อแล้วกินจนอ้วนแล้วเนี่ยไปเห็นเรื่อยเนี่ยพุงจะแตกอยู่แล้วเนี่ย ทุกวันขอตังค์ได้ข้าว ขอใครก็ได้แต่ข้าว ไม่เคยมีตังค์ ได้แต่ข้าว
เอานะ มึงก็กินเยอะอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วไอ้อ้วน เฮ้ย แต่ใต้รองนมมึงหนีบอะไรไว้เนี่ยอืม
ฮะเอามันเสื้อมันคับเตียนมมันห้อยอ่ะ
อย่าให้รู้นะว่าแอบพกบุหรี่ไว้อะใต้ราวนมอะ
ไม่มีครับไม่มีเป็นเด็กดีไม่สูบบุหรี่แน่นอน
อืมเดี๋ยวจะรู้นะ โอเคดีมาก
พี่ว่าถ้าสมมติหนูไปเล่นแก๊งมันจะกดดันมากกว่าเดิมไหม
นั่นแหละ
ก็แน่นอน
กดดัน
อยู่แล้ว แต่พร้อมยังกับการที่จะเป็นปีศาจอะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วไงล่ะ
เฮีย ไอสัตว์โคตรน่ากลัวเลย เฮียไปดีกว่า น่ากลัวชิบหาย